สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวความงมงายของแจ็ค กรีลิชในเวลานี้นะครับไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าแจ็ค กรีลิชเป็นนักเตะชาวอังกฤษนะครับที่อยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และหลายๆคนนะครับอาจไม่รู้ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงต้องใส่ถุงเท้าสั้นรองเท้าพังมันเป็นเพราะอะไรวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอมุมมองนี้เกี่ยวกับแจ็ค กรีลิชให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ทำไมแจ็ค กรีลิชนะครับถึงต้องใส่ถุงเท้าสั้นในตอนลงแข่งทุกนัดนะครับแจ็ค กรีลิชนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ามีอยู่ปีหนึ่งนะครับตอนที่ผมอยู่ที่สโมสรถุงเท้ามันเกิดหดจากการซักนะครับก็เลยดึงขึ้นสูงไม่ได้และทำให้อึดอัดมากเวลาดึงถุงเท้าขึ้นสูงนะครับผมเลยตัดสินใจดึงขึ้นมาพอคุมสนับแข้งเท่านั้นนะครับแต่ที่สำคัญฤดูกาลนั้นผมดันทำผลงานได้ดีมากๆดังนั้นผมเลยถือเป็นเคล็ดของผมไปเลยครับที่จริงแจ็ค กรีลิชก็ไม่ได้เสียงหล่อขนาดนี้นะครับ <laughs> แล้วรองเท้าพังๆล่ะแจ็ค กรีลิชให้เหตุผลเอาไว้อย่างไรระหว่างฤดูกาลผมได้รับอาการบาดเจ็บพอกลับมาลงสนามใหม่ผมก็ได้สตั๊ดคู่ใหม่เอี่ยมจากทางสปอนเซอร์นะครับทีนี้พอใส่แล้วผลงานมันไม่ดีเหมือนเดิมผมก็เลยกลับมาใส่คู่เดิมตอนที่ทำผลงานได้ดีจะเรียกว่าเป็นรองเท้านำโชคเลยก็ว่าได้นะครับและผลงานก็ดีจริงๆด้วยนะครับเพราะตอนนั้นนะครับนับตั้งแต่แจ็ค กรีลิชกลับมาใส่สตั๊ดคู่เดิมอีกครั้งแอสตันวิลล่าก็มีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องไม่แพ้ใคร13 นัดติดต่อกันรวมถึง3เกมสำคัญในรอบเพย์ออฟนำทีมมาพังงาสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษได้สำเร็จนะครับหลังตกระกำลำบากมาลีกล่างถึง3 ปีและนี่คือเรื่องราวสั้นๆของแจ็ค กรีลิชกับถุงเท้าสั้นและรองเท้าพังของเขานะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับเพื่อนๆของท่านได้ดูด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนกับเพจ Full Time Thailand สวัสดีครับ